FC แฟนช่องของทุกทุกช่องเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แตกทั้งบนทั้งล่างตีคือแม่นแท้
ว้ายของแท้เด้
โอ้
บ่คุยแต่ว่า
บ่ได้เกียกตมเนาะ
บ่ได้เกียกตมเพิ่น
ไม่โม้
ที่แรกเพิ่นว่าเดี๋ยวข่อยลงตม
เออ
เออ
คันเลขเจ้าบ่ออก
อืม
ข่อยเลยเข้าไปเฮียนเบิ่นบ้านเบิกทรัพย์ปู่เขาเจ้าลูกลงตมเด้ว่าซั่นว่า
เออ
แตกบนแตกล่างเลยเด้อว่าซั่นเซ็ตเลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง
เออ
แต่ว่าโอปอกับเบิกทรัพย์สิได้ทายตั้งแต่เฉพาะช็อตแรกตอนที่จับเลขเนาะ
แม่นครับ
ก็จะเป็น บนก็จะเป็นบนวิ่งหนึ่ง
ครับ
ล่างวิ่งหกตัวกันสี่
ครับ
นี่คือโอปอกับเบิกทรัพย์แต่ว่าช่อง
ไม่ผมได้สามตัวเลยพี่
อื่น ก็ได้สามตัวนั่นล่ะ
อืม
614เหรอครับอ่าใช่ใช่
614นั่นแหละแต่ว่าช่องอื่นนี่ก็คือได้ทายอยู่ แต่อันนี้ก็คือช่องน้องไม้เนาะ
ครับ อืม
จ้ะก็ได้ทาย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 ทั้งบนทั้งล่างตอนที่อยู่บ้านหมอดูตาทิพย์
อืม
ครับผม
พี่น้องก็ คงสิเข้าใจอย่าเฝ้าด่าอย่าเฝ้าว่าก่อนสิด่ากะเบิ่งก่อนว่ามันเข้าอีหลีบ่
เออ
อืม
แล้วก็เลขจานโก้กับเข้า
เออ
ทะเบียนรถ
เออ
ก็คือได้ทายกันทุกช่อง จ้ะที่ว่าเลขทะเบียนรถเนาะ พระอาจารย์ต้อมเจิมขั้นใดแตกขั้นนั้นเจตูก็ได้เว้าได้ประกาศให้พี่น้องฟังทุกคน
เออ
ก่อนที่สิดาให้ไปย้อนเบิ่งคลิปซะก่อน
เออ
หรือว่าผู้ใดเข้ามารุ่นก็ไปย้อนเบิ่งคลิปซะก่อนทุกช่องจะมีคลิปนี้
เออ
ที่ว่าแตกทั้งบนทั้งล่างตัวใดพี่น้อง วิ่งบน หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์จับคู่ให้21 31 61 41อันนี้คือ ช่องโอปอก็เบิกทรัพย์ว่าได้ตอนจับคู่นี่
อืม
แต่ว่าจะได้ตั้งแต่แค่ จับคู่ให้ก็คือ164อันนี้คือช่องของโอปอก็เบิกทรัพย์แต่ว่านอกนั้นได้หมด แล้วบัดนี้ล่าง วิ่งหกเม็ดเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่ให้26 36 46 16จ้ะ ซ้ำนี่พี่น้อง ข่อยเลยคุยได้
อืม
งวดนี้วันเถอะ <laughs> สู้งวดเขาแต่โตกัน งวดนี้บ่ได้โม้พี่น้องบ่ได้โม้เด้อค่ะ เด้อเขาอีหลี แล้วก็ของจานโก้กะเขา ทะเบียนรถ พระอาจารย์ต้อมเจิมขั้นใดแตกขั้นนั้นเกตูกะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว
เขาโทรมาก็บ่พ้อเลย
ก็ได้กันทุกช่องอันนี้ พระอาจารย์ต้อมเจิมคันไหนแตกขั้นนั้นนี่คือทะเบียนรถของจานโก้เฮาก็ตัดให้ทุกช่องทุกช่องมือนั้นอยู่บ้านหมอดูตาทิพย์ได้กันทุกคน เพราะว่าช่วงระยะที่ล่อหมอดูตาทิพย์พี่น้อง
อันนี้ของเก่าเนาะ
ทางแอดมินก็ได้มาเฮ็ดคลิปเกตูเนาะก็ได้ให้เบิ่งว่าทุกคน อาจารย์โก้ก็เข้าตัวนี้คือบอกแล้วว่าพระอาจารย์ต้อมเป็นพระเจจิที่ดังที่สุดที่อายุน้อยที่สุด วันที่19นี่เพิ่นสิมีงานอยู่วัดเพิ่นวัดท่าสะแบงพี่น้อง FC สามารถไปร่วมงานได้จ้ะ แล้วบัดที่นี่ เจตูก็ขึ้นหัวข้ออยู่แล้วว่าเจิมขั้นใดแตกขั้นนั้น
อืม
นี่ถ้าเป็นลูกศิษย์เพิ่นนี่ได้เป็นล้าน2 ล้าน ถ้าเจ้ารู้จักไงว่าเพิ่นเจิมขั้นใดแตกขั้นนั้น
อืม อืม
จ้ะนี่คือของอาจารย์ต้อมนี่ก็ได้ทุกช่องอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นอยู่บ้านหมอดูตาทิพย์ให้ตลอดให้เลขชุดนี้
ค่ะ
แต่ว่ากับแพ้เจตู่คือเก่า แต่บัดที่นี่มื้อนี้สิ่งสำคัญคือว่าพี่น้องสิมาเอาตองวด เจตู่ก็เฮ็ดไว้ให้แล้วเรียบร้อย
เป็นคำนวณ
แต่เบิ่งสถิติเก่า สถิติเก่าของเจตู่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่า
แตกทั้งบนทั้งล่าง
อ่านก็ได้ค่ะเลขบนมีตัวใดแน่
เบิกทรัพย์อ่านเลย
นี่อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่ครับนี่
อันนี้
งวดที่แล้ว
อันเก่าค่ะ
อันเก่าโอ้
อันนี้อันเก่า
อันใหม่
งวดที่ 16นะคะ
งวดที่แล้ว
กันยายน256คืองวดมือนี่ล่ะที่มันออกไปบนวิ่ง1ล่างวิ่ง6นะคะ กะจับปูมา21 31 61 41มาเข่า1221เนาะ
จ้ะ
มาบนเป๊ะๆเลย
บน
เลขล่าง26 36 46 16มา46เป๊ะๆเลยค่ะ แม่นอยู่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง
ค่ะล่างล่างกับมาล่างเลย
แม่นค่ะบัดนี้ก็สิฟันให้พี่น้องคือเก่าล่ะ มาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านั่นล่ะ งวด มืองวดวันที่1เดือน 10เนาะ
อืม
สิฮอดนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้าเดี๋ยวเด้อเจตูพลิกขึ้นพี่น้องข่อยว่ามันกระสอบหนึ่งบุละตัวเลขในถุงไพ่ข่อยเนี่ย ถ้า FC ที่ทักมา add ไลน์มาเจตูส่งให้ทุกคน แต่ว่าขันโทรมาบ่ค่อยได้ตามเป้า เพราะว่าบางที่สมองเจตูมันไปหลายอาจารย์
อันนี้ต้องหวดได้ติเจ
อันนี้ต่องวดค่ะพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างเหมือนเดิม
ปาด ปล่อยก่อนดังก่อน
ปล่อยก่อนดังก่อน
เอาอ่านหน่อยครับเจ๊
อ่านให้แน่พอเห็นหุงเลย
บนวิ่งหาเม็ดเดียว ล่างวิ่งศูนย์เม็ดเดียว
ครับ
สามารถกอดคอกันมาได้ เหมือนวังหันแหละ เห็นบอก64มันมาน้ำกัน
อืม
จ้ะอันนี้เจ๊ตูว่าจับให้หลายคู่ แต่ว่าก็ต้องล่อโค้งสุดท้ายคือเก่าเพราะว่าจะต้องล่อเลขยามาย้ำอีก
ตัวใดแน่จับคู่มา
เพราะว่า จับคู่นี่คือจับคู่เลขสูตรสามตัวจะเป็น550แล้วก็50แล้วก็55ซ้ำนี่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เจตูจับเป็นชุดบนชุดล่างนี่ก็ต้องล่อให้เพิ่นมาย้ำก่อนเพราะว่า เจตูจะนอนฝันเอาโตติดก่อนเอาเลขติดก่อน งวดวังหันเลขติดของเจตูก็คือ2 2กับ1 มันก็เลยมาติดกันจ้ะ
อืมมานำกัน มานำกันเลย
มันมานํกัน แต่ว่างวดนี้ต้องรอถ้าเกิดได้มาอีกบัดนี้ก็จะเอามาติดหาติดศูนย์
อืม
แต่ที่แน่ๆว่าอยากให้พี่น้องทีมก็คือ55 55กับ50ชุดนี้
ครับ
จ้ะเพราะว่างวดวังหันมันกับเขา46มันมาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัด คัดกะพานเลขถูกตัวเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
อย่าเป่าท้อสำหรับผู้บ่ได้
อืม
ผู้ มันยังบ่ทันถึงเวลาเฮา คือเพิ่นว่าล่ะ บุญบารมีมันบ่ทอกัน บางคนก็เอามาหลาย บางคนก็เอามาหน่อย บางคนก็เอาหน้าที่การงานมา บางคนก็เอา โชคเอาลาภมานำจ้า
ได้มาบ่คือกัน
พายมาให้มันเต็มคือข่อยเนี่ย เห็นบ่ข่อยพายตลอดเต็มหมอกกอกโชคลาภ
ป้ายยังละเจ้
โชคลาภยังว่าเนี่ย เห็นบ่
ป้ายบินเลข
ซัวว่าสิหมดงวดหมด แต่ละซัวสิฮอด15มื้อนี่เต็มกระเป๋าอาญะนี่
บินเลข
บินมันนี่ละ
คำนวณ
<laughs>
อันกระสอบเลขเข้าเจ้านี่ละ
คำนวณ เออ
ไปสำนักใดมองใดดังข่อยไป เห็นบ่เพิ่นว่าปู่จันแตกสามโตข่อยก็มาสามโต
เออ
เออ
มองใดดังข่อยไปมองหันเดี๋ยวนี้ข่อยอยู่หน้าบ้านปู่จันข่อยมาตามปู่จันน้ำหมู่เพราะว่าหมู่บอกว่าแตกสามโตแต่ข่อยก็ได้เอาคลิปไปตอนที่เบิกทรัพย์ล่ำพี่น้องก็ถาม
แตกบนล่าง
แตกบนล่างเหมือนกัน แต่สามตัวตรงสองตัวเพิ่นก็เน้นบนเน้นล่างคือกันพี่น้อง
ครับผม
อันนี้คือปู่จันแล้วก็ต่อไปเฮาก็สิไปตามผู้ใดที่เพิ่นแม่นๆเนาะแต่สำหรับจารย์โก้ก็สิไปตามให้คือเก่าเด้อพี่น้องเพิ่นก็เข้าอยู่แต่ว่าสิไปตามทางอาจารย์ต้อมนำเพราะว่าเพิ่น
ให้ FC พิจารณาเบิ่งพอหลายอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะ
มักตัวใดชอบตัวใดก็จังตาม
ก็ แม่น
ฟังเป็นแนวทาง
บางที่ก็สิให้ข่อยฟันให้เป๊ะๆพี่น้องเอ้ยจักสิฟันจังใดหมู่เจ้าก็เบิ่งกระสอบแหน่เต็มหมอกกอกเนาะสอบหนึงเนาะ
เออเจ้าพ่ายแต่กระสอบ เออเจ้ตู้ถือบ่บัดนี้
แต่ละคน เจตู่ซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ให้ซื้อผู้ปล่อยเลขเพิ่นบ่ให้ซื้อซื้อแต่เลขผู้อื่น เลขเขาเลยบ่เข้า <laughs> มันเลยมาเข้าเลขเจ้าของซื้อแต่เลขเขาเจ้า บ่ได้ซื้อค่ะบ่ได้ดอกได้แต่ FC
คือ เอา ย่ำ ย่ำอีกแน่งวดนี้ตัวใดก็ต้องงวด
ย้ำอีกรอบนะครับเจ๊
งวดนี้วิ่งบน5มาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งล่าง0มาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องสามตัว550แล้วก็สองตัวก็คือ50พี่น้องก็ กลับเอาเนี่ยล่ะ
อืม
5005แล้วก็55จ้ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสิเอาชุดคือยังชุดนี้นี่ต้องรอ ให้ อันเพิ่นมาย้ำถ้าจะเอาเหมือนชุดนี้ ต้องรอสะก่อนเพราะว่าเลขติดนี่มันสิมาที่หลัง เพราะว่าจะเป็นเลขฝัน บางที่กับฝันคือจังมีคนมาเว้าใส่หูว่า สามมาสี่มาสองมาจังสีนะอันนี้คือความฝันก็เอามาติดกับเลขตัวนี้ก็เลยได้สองมากับ
ประจำวันที่ 1 ตุลา 2566 รูปแบบแนวทางเป็นก็คือวิ่ง 5 บนวิ่ง 0 ล่าง หลักจับคู่ออกมาเป็น 55 และ 50 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางของเจตู่งวดวันที่ 1 ตุลา 2566 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ